ฉะนั้นที่เราเห็นว่าลูกอะตอมเป็นเหมือนทรงกลมมันมาจากตัวควอนตัมที่มันอยู่ได้ทุกที่นะครับ ฉะนั้นถ้าถามว่าเกี่ยวกับ Marketing ยังไง นึกถึง Journey Journey ลูกค้าที่มันกระโดดไปได้ทุกที่เลย พอเรามี เอาแค่พอเรามีมือถือเนี่ยมันกระโดดไปได้ทุกที่เลย มันกระโดดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เดี๋ยวเราอยู่ออนไลน์ เดี๋ยวออนไลน์ไปอยู่ออฟไลน์ จากเว็บ เว็บไปโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียไปแอป แอปกระโดดไปหน้า พี โอ เอส กระโดดไปกระโดดมา ตกลงลูกค้าอยู่ตรงไหน
ครับ วันนี้ครับ วันนี้เรามาคุยเรื่อง Quantum Marketing หนึ่งศูนย์หนึ่ง ด้วย อ่ะ อ่า มารู้จัก
อืม
อืม
การตลาดแห่งอนาคตกันนะครับ มันคืออะไรนะครับ เอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็รอฟังอยู่เหมือนกันนะครับ
<chuckles> เอางี้ถาม
<chuckles>
ถามแต่ละคนได้ยินคำว่า Quantum Marketing มาว่ายังไงกันบ้าง อ่ะ ไหนขอถามความเห็นหน่อย
โอ้
เพื่อนๆที่ดูไลฟ์อยู่ด้วยนะ
ใช่ ๆ ๆ
อ่ะ เริ่มจากบุ๊กก่อนครับ
อ่าถ้า Quantum Computing อาจจะได้ยินมาแบบว่าคือคือการทำ Marketing ด้วย อ่าเทคโนโลยีหรือว่า Data ที่แบบว่ามันมาจากเทคโนโลยีที่มันอาจจะมีความ Advance ประมาณหนึ่งประมาณนี้ถูกไหมฮะ
อืม
อ่า โอเค
อ
ไปืดูมา
ม
Advance ประมาณนึง Advance กว่าปัจจุบันอย่างนี้ถูกไหม
อืมใช่ครับ
โอเค อ่ะ ของคุณวอร์มครับ คุณได้ยิน definition Quantum Marketing มาว่าอย่างไรบ้าง
ผม ผมได้ ผมเข้าใจไอ้คำว่าควอนตัมเป็นเหมือน คือได้ยินมาจากมุมเทคโนโลยีเสียส่วนใหญ่ เรื่องควอนตัมอะไรเงี้ยครับ เอ่อ เข้าใจว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่จะ จะบอกว่า at the end มันคือการสร้างความรวดเร็วขึ้น ทำให้เกิดอะไรสักอย่างที่มันเร็วขึ้น
อืม
แล้วพอมาบวกกับ Marketing ก็เข้าใจว่า เฮ้ย มันจะทำให้มุม Marketing เนี่ย คือการสร้างอะไรสักอย่างในมุม Marketing ให้มันเร็วขึ้น รวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Data หรือเรื่องใดๆก็ตาม โดยเนี่ยคล้ายๆบุ๊กเหมือนกัน ก็คือเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่สามารถสร้างพวกนี้ให้มันเร็วขึ้นได้
อืม อ่ะ มีเรื่องของความเร็วชัดเจน อ่ะ เก่งครับ คุณเก่งฐานะอยู่ในบริษัทที่อยู่ในสายเทคอยู่แล้วเนาะ
โอ้
คุณเก่ง Quantum Marketing ใน
ครับ
definition ของคุณเก่งเนี่ยคืออะไรครับผม
ผมผมในความคิดผมนะ ขอแบไต๋ตรงนี้เลยว่าไม่เคยอ่านหนังสือ Quantum Marketing นะครับ ที่มีวางขายอยู่แต่แต่พอที่จะได้ยินอ่า definition ของ Quantum Computing ก่อนนะครับ
เอออ่ะ
อืม
น่าจะน่าจะเหมือนที่พี่พี่พี่วอมพูดเมื่อครู่อะครับ เรื่องเกี่ยวกับอ่าเทคโนโลยีใหม่ในการประมวลผลข้อมูลเนาะเรื่องของของคอมพิวเตอร์เนาะซึ่ง key ที่มันเป็นไฮไลท์ของ Quantum Computing เลยก็คือเรื่องของความเร็วในการประมวลผลข้อมูลนะครับ
อืม
ที่มันแบบศูนย์หนึ่งนี่คือแบบมันเร็วกว่านั้น
อืม
ผมเลยมองว่าจริง ๆ แล้วอ่า Quantum Marketing เนี่ยมันอาจจะใช้อ่า definition มาจาก Quantum Computing ในเรื่องของความเร็วในการที่จะทำ Marketing หรือความอ่าเรียกว่าความ enhance ระหว่างคนแบบคน คนกับแบรนด์อ่ะมันมันมันหา relate มันแยกกันแทบไม่ออกมันมีความแบบใกล้เคียงกันจนแบบเป็นเนื้อเดียวกันในการทำ marketing กันไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผมอ่าคาดการณ์นะว่าว่า quantum marketing มันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งไม่รู้ถูกหรือเปล่า
ครับ อา โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ทีนี้มีคำถามเพิ่มนิดหนึ่ง ผมอยากรู้ว่าถามบุ๊กก่อน Quantum Computing ต่างกับคอมพิวเตอร์ปกติยังไงครับ?
คือต้องบอกว่าระบบพื้นฐานของคอมพิวเตอร์ทั่วไปมันเป็นต้องบอกว่าศูนย์หนึ่งเนาะมันเป็นแบบศูนย์กับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
เอาเอาเอาหลักการสั้นๆอะไรกันเนาะผมก็ไม่ได้เป็น expert ด้านนี้แต่ว่าถ้าเป็นพอเป็น
ครับ
quantum computing เนี่ยค่ามันอาจจะเป็นได้ทั้งศูนย์และหนึ่งในเวลาเดียวกันเออจะเริ่มมีความซับซ้อนแล้วคือเอาง่ายๆครับ
อืม
quantum computing มันจะเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ที่แบบทั่วๆไปเนี่ยแบบมหาศาลเลยเร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แบบมันแรงๆกว่าที่เราใช้กันอยู่เยอะเนี่ยมหาศาลเลยนะครับมันก็เป็นหลักการคิดใหม่เช่นถ้าคอมพิวเตอร์อ่าอย่างสมมติเราใช้เมื่อก่อนอาจจะแบบเป็น Pentium อ่า one two three four อะไรแบบนี้เนาะสมมติแล้วก็มาใช้เป็น Core two Duo อะไรแบบนี้มันค่อยๆมีการพัฒนาขึ้นแต่ว่าพอเป็นควอนตัมอ่ะมันจะเป็นแบบเลขยกกำลังอ่ะคือถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วไปจะเป็นแบบบวกลบคูณหารเออบวกลบคูณเลยแบบนี้ถูกป่ะครับแต่พอเป็นควอนตัมก็คือการยกกำลังที่แบบมันมันพัฒนาเร็วขึ้นเรื่อยๆสั้นๆประมาณนี้แล้วกันครับ
อื้อฮือ เออ แอบมีคำถาม ถ้าคอมพิวเตอร์มันเร็วระดับนั้น อีกหน่อยเรายังจำเป็นต้องมี Computing คอมพิวเตอร์ที่บ้านไหม?
คือคือจริงๆเขาบอกว่าอันนี้ผมผมผมก็ฟังเขามาอีกทีเนาะผมก็ไม่ได้ expert ด้านนี้คือผมก็ฟังมาเขาบอกว่าจริงๆพื้นฐานของของ quantum computing เนี่ยมันมันคนละพื้นฐานกับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่เลยคือสมมติคุณเป็นโปรแกรมเมอร์ที่คุณเก่งอยู่ตอนนี้พอไปใช้ quantum computing ก็อาจต้องไปเรียนรู้ใหม่เพราะมันเป็นหลักการคนละแบบกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นในแง่ของ
อืม
commercial ที่เอามาใช้เนี่ยผมยังมองว่ามันยังน่าจะอีกอีกสักพักใหญ่ๆ
อืม
งาน
หลายอีกนานเลยครับอืม
ครับ
เห็น เห็นด้วย ผม ผมช่วยบุ๊กเสริมแล้วกันคือผมว่ามันยังคนละ
อื อ ๆๆ ๆ
purpose กันอยู่
อืม
เอาง่าย ๆ นึกภาพง่าย ๆ เนาะ ทุกวันเนี้ยมันมี เอ่อ MacBook เนาะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง Pro เอ็ม หนึ่ง Pro Max แต่จริง
อืม
ๆ นึกภาพคุณซื้อ เอ็ม หนึ่ง Pro Max มา แล้วคุณมานั่งทำงานแบบเอกสารปกติอะ ก็แปลว่าคุณยังไม่ได้ใช้ประสิทธิภาพนั้นถูกเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เหมาะกับ
อืม
เอ็ม หนึ่ง Pro Max คือคนที่ต้องใช้งานกราฟิก คนที่จะต้องแบบ เออ ใช้ ซี พี ยู ที่มันต้องการความรวดเร็วมากขึ้น
อืม
เหมือนกันเลย Quantum Quantum Computer ก็คือ Purpose ตอนเนี้ย แล้วโดยเฉพาะจริง ๆ ด้วย เขาเรียกว่าอะไรดีนะ ด้วย ด้วย Infrastructure หรือว่าด้วยตัว Physical มันยัง ยัง ยัง need Physical ที่มันเป็น Specific อยู่ ไอ้ตัว Quantum เนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแบบเฉพาะทางมาก ๆ ใช้สำหรับการคำนวณ หรือว่าการคิดที่แบบต้องการความรวดเร็วจริง
อืม
ๆ อะไรอย่างงี้ คือซึ่งอาจจะยังไม่เหมาะ อย่างที่บุ๊กบอกว่ายังไม่เหมาะกับ Commercial ยังไม่เหมาะกับ Personal ยัง
อา
ยังไม่เหมาะ
โอเค งั้นก็เป็นภาพที่ถามแบบนี้ไม่ใช่อะไร จะได้ปูความเข้าใจ ผมเองก็อยากรู้ว่า Quantum Computer เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แล้วมันเหมือนกับ Quantum Marketing มากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็เลยมีมาลองแชร์เนาะ จากคนที่ได้อ่านนะ โชคดี ใช้คำว่าโชคดีได้อ่านตั้งแต่ ต้นฉบับภาษาไทยก่อน เออ ต้องใช้ว่าอ่านต้นฉบับภาษาไทยแล้วมาแชร์ให้ฟังกันนะครับว่า
อืม
Quantum Marketing หรือการตลาดแบบควอนตัมเนี่ยมันคืออะไรได้บ้างในในในความคิดของผมแล้วกันเนาะ อันดับแรกเนี่ยที่ยากที่สุดของการแชร์วันนี้คือการหารูปนะ หารูปเปิดที่มันดูน่าจะสื่อถึง Quantum Marketing ได้ดีที่สุด ฉะนั้นโดย definition เหมือนที่บุ๊กบอกเมื่อกี้ มันเป็นได้ทั้งศูนย์และหนึ่งพร้อมกัน โดยนิยามของควอนตัมคือมันเป็นจะเรียกว่าอะไรไปดี เป็น เป็น เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดได้ไหม เป็นสิ่งที่เล็กที่สุด เล็กกว่าอยู่ในอะตอมอีกทีนึง ฉะนั้นมันอยู่ได้ทุกที่และใน meaning เดียวกันคือมันก็ไม่อยู่สักที่เลยก็ได้ ฉะนั้นที่เราเห็นว่าลูกอะตอมเป็นเหมือนทรงกลมมันมาจากตัวควอนตัมที่มันอยู่ได้ทุกที่นะครับ ฉะนั้นถ้าถามว่าเกี่ยวกับ Marketing ยังไง ในภาพหนึ่งนะ ในสิ่งที่หนังสือไม่ได้บอกแล้วกัน ผมเอามา interpret เพิ่มเนาะ คือผมว่าภาพนี้ มันคือภาพที่ทำให้เรานึกถึง นึกถึง journey journey ลูกค้าที่มันกระโดดไปได้ทุกที่เลย พอเรามี เอาแค่พอเรามีมือถือเนี่ยมันกระโดดไปได้ทุกที่เลย มันกระโดดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ เดี๋ยวเราอยู่ออนไลน์ เดี๋ยวออนไลน์ไปอยู่ออฟไลน์ จากเว็บ เว็บไปโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียไปแอป แอปกระโดดไปหน้า พี โอ เอส กระโดดไปกระโดดมา ตกลงลูกค้าอยู่ตรงไหน จากเดิมที่ journey เคยเป็น linear เส้นตรง ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เอ โมเดล หรืออะไรก็แล้วแต่ ณ วันนี้ไม่ใช่ ยังไม่รวมกับความ complexity ของ device อื่นๆ อย่าง ไอ โอ ที ผมว่าเป็น factor สำคัญ ฉะนั้นถ้าลองเอามาทำภาพให้ดูง่ายขึ้นอย่าง I จะเรียกว่าอะไร ปกติผมจะเรียกว่า I ไอ เอส เอ เอส model อะนะ เออ นะครับ จะเรียกแบบนี้นะ เป็น ไอ เอส เอ เอส model โมเดลนี้เป็นโมเดลของ เอ่อ เดนสึนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นะครับ เขาจะแตก
คือถ้าถ้า โทษนะครับ ถ้าสำเนียงไทยอีกนิดหนึ่งนี่พูดออกอากาศไม่ได้แล้ว
อ่า ก็จะเรียกว่าไอ เอส เอ เอส ไอ เอส เอ เอส model นะครับ ไอ เอส เอ เอส model นะ หรือต้องเรียกว่า อี เอส เอส ก็ไม่รู้นะ แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน แต่ผมเห็นมันเน้นแค่ เอ ไอ กับ เอส เอ เอส ไง เออ ฉะนั้นโมเดลนี้ก็จะเห็นว่ามันมี journey ที่มีความ complexity ขึ้น มีการแต่เขาก็จะพยายามทำให้มันไม่กระโดดไปกระโดดมา ทุกอย่างยังเรียง linear เป็นเส้นตรงอยู่ แค่มี แค่มี depth เพิ่มขึ้น มีความลึกเพิ่มขึ้นหน่อย ฉันมีตัวอย่าง journey อันหนึ่งครับ ที่เอามาให้ดูความ complexity ของ journey ในวันนี้ ตัวอย่าง journey ของ บี ทู บี นี่แค่ บี ทู บี นะ ถ้าดูเห็นว่า โอ้โห เรียงแล้วเดี๋ยวกระโดด เดี๋ยวไปนู่นนะ problem ดี โอ้โห กระโดดมานี่ เดี๋ยว web search เดี๋ยวกรุ๊ป เดี๋ยว โอ้โห แบบ นี่แค่ journey เดียว ยังไม่นับถึง persona อื่นๆ ที่จะเกิดขึ้น ความ complexity ของ journey จะมากขนาดไหน นะครับ นี่เป็นแค่ยุค จริงๆอะภาพนี้เป็นยุคของออนไลน์เท่านั้นนะ พอมีออนไลน์มา journey มันเลยแตกแขนงออกมาได้อีก layer นึง คือ layer ที่คนสามารถ interact ได้ ฉะนั้นสิ่งที่มันจะเปลี่ยนครับ
คุณคุณ
เชิญ
ขออนุญาต คุณ คุณหนุ่ยพูดถึงอันนี้แล้ว นึก นึกถึงเหมือนที่เราเคย เคยคุยกันว่า ทุกวันนี้แบบจะรู้ว่าเหมือนกับ อ๋อ จริง ๆ มี มีที่เราค้างไว้ด้วยเนาะ ที่เราจะคุยเรื่องออนไลน์ ออฟไลน์ เออ
อืม
เออ มุมที่ว่า เฮ้ย ทุกวันเนี้ยเวลานึกจะซื้อสินค้าบางทียืนอยู่หน้าร้านแล้วอะ ก็ไม่เดินเข้าไปซื้อในร้าน เปิดเว็บ search ก่อน search เสร็จก็ต้องไปเจอเนี่ย Shopee เจอ Lazada เจอนั่นเจอนี่ โอ้ เข้าไปดูราคา สุดท้ายจบที่ไหนยังไม่รู้เลย อาจจะไม่ได้จบที่หน้าร้านด้วยซ้ำเนาะ
ถูก
ก มันคือประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
อืม
ที่เรากำลังคุยกันอยู่อืม
ถูกครับ ถูกเชื่อว่าอย่างเก่งน่าจะเคยเป็นไหมครับเก่ง ไปหน้าร้าน search ออนไลน์สักพักอยู่หน้าร้านแล้ว มือจะหยิบแล้ว เฮ้ย ไปซื้อออนไลน์ดีกว่า
อือ ร้านหนังสือเลยครับ บ่อยๆ
ทำไมอะ ทำไมอะ?
ก็อยากรู้ว่ามัน มัน อัน สิ่งที่เราเจอบนหน้าเนี่ย คืออย่างแรกครับ คือหนังสือมันเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้แบบว่ารีบอ่านขนาดนั้น ถูกต้องเปล่า
อืม
เพราะผมไปร้านหนังสือ แล้วก็ผม ผมเจอหนังสือที่ถูกใจเล่มหนึ่งเนาะ ผมก็จะดูก่อนว่า เอ๊ะ ที่ร้านนี้รวมกับบัตรสมาชิกแล้ว ลดแล้วเนี่ยเหลือเท่าไร ใช่ไหมครับ
อืม
ผมก็คิดในหัว เสร็จปุ๊บ ผมก็เอาชื่อหนังสือชื่อเดียวกันเนี่ย search ใน Shopee เลย หรือ Lazada เลย ปุ๊บ ถ้าเกิดราคาหลังจาก อ่า คำนวณแล้ว รวมถึงค่าส่งแล้ว มันถูกกว่าร้านหนังสือ ผมซื้อ ซื้อทันทีเลย แต่ถ้าเกิดราคามัน มันเท่ากันหรือแพงกว่า ผมซื้อร้านหนังสือ
อืม
อืม เพราะว่าจริง
อา
ๆ เก่งซื้อมาแล้วเนี่ย อีกปีหนึ่งถึงได้อ่าน ถูกไหม
ไม่ ไม่
<chuckles>
<chuckles> ครับผม
<chuckles> นะครับ ฉันจะเห็นว่ามันมีภาพการกระโดดของ journey ที่เกิดขึ้น มีคนหนึ่งคุณโสภิตบอกว่า คอนเซปต์คล้าย เว็บ ทรี เหมือนกัน เหรอ อันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวมันเกี่ยวยังไงเดี๋ยวลอง
ยังไงนะ?
ลองช่วยบอกผมหน่อยแล้วกัน
ใช่ ๆ
นะครับ แต่ทีนี้ผมว่าสิ่งที่เป็น Key Factor ที่เป็นหัวใจหลักของ Quantum Marketing เนี่ย ในมุมของผม ผมว่ามันคือสิ่งนี้ นะครับ สิ่งนี้จอดำไม่ใช่ครับ อันนี้ครับ ผมว่ามันคือพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ทีพวก
อืม
Smart Device ทั้งหลาย ไม่ใช่แค่โทรศัพท์
อืม
ไม่ใช่แค่ Smart Watch อ่า Smart Watch เป็นส่วนหนึ่ง แต่อุปกรณ์พวกลำโพง หรือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ ๆ เนาะ ถ้าใครซื้ออย่างบุ๊กเพิ่งซื้อบ้านใหม่ น่าจะจัดของที่เป็นพวก Smart Home เข้าไปในบ้านพอสมควรไหม มีอะไรบ้างครับวันนี้ Smart Home ของบุ๊ก
ครับ ก็มีเปิดไฟผ่านมือถือ เปิดแอร์ผ่านมือถือ
อืม
ปลดรหัสล็อก อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ทั่ว ๆ ไปครับ เหมือนทุกอย่างในบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ประมาณนั้นครับ <chuckles>
ครับ อ่า ฉันจะเห็นว่าการปลดผ่านมือถือเป็นอีก เวย์ หนึ่ง ฉันจะเห็นว่ามัน connect กับมือถือแล้ว ตู้เย็นบางรุ่นเรากดที่หน้าจอได้ แต่ key สำคัญอย่างหนึ่งคือ อย่างเช่น รีโมตเนาะ รีโมตทีวีรุ่นใหม่
อืม
ๆ เราจะพูดได้ถูกไหม อย่างผมมีรีโมต
อือ ๆ
รีโมตของมี่เนี่ย อย่างเงี้ยเนี่ย เอ่อ เนี่ยเราก็จะพูดได้ เปิดยูทูบ เปิดเพลงนี้ เปิดอันนั้น ฉะนั้น key สำคัญอย่างหนึ่งคือ เมื่ออุปกรณ์ต่าง ๆ มันเข้าใจในสิ่งที่เราบอก เรื่องของ voice interface หรือ voice command เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น factor หนึ่งสำคัญมาก ที่ทำให้การใช้หรือการสั่งงานอุปกรณ์เนี่ย ไม่ต้องมานั่งดีไซน์เรื่อง ยู ไอ user interface แล้ว แต่เป็นดีไซน์เรื่องของ voice interface แทน จะพูดยังไง จะตอบยังไง dialog แบบไหนจะสื่อถึงแบรนด์เรา เสียงผู้ชาย เสียงผู้หญิง เสียงแบบ เอ่อ non เอ่อ ที่เป็นแบบไร้เพศก็ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าดูจาก Stat ล่าสุดเนี่ย สอง เมษายน สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ อันนี้เนี่ยอัปเดตล่าสุดเลย สัดส่วนการใช้ Voice Assistant เนี่ยของคนที่ใช้เน็ตเนี่ยนะครับ average ทั่วโลกอยู่ที่ อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เปอร์เซ็นต์ อืม
Voice Assistant แต่ว่าตัวเลขของประเทศไทยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยนะ
อืม
ไม่น้อยนะ
อืม
เราไม่ใช้ไม่ใช่หมายความว่าคนอื่นจะไม่ใช้
ผมมีตัวอย่างอันนี้เลยนะ
นะครับ เออเป็นไง?
จริง ๆมันเหมือน behavior จริง ๆ มันเหมือนกับว่า อุปกรณ์พวกเนี้ยมันทำให้ behavior คนมันเริ่มเปลี่ยน
อืม
อย่างตัวอย่างที่คุณหนุ่ยบอกอะ ไอ้พวกแบบ เอ่อ search บนทีวีเนี่ย เวลา search บนทีวีเนี่ย pain มันคือมันกดยากนะ
อืม
มันจะกดตัวอักษรมันกดยาก ไอ้การที่พูดเนี่ยมันทำให้ง่ายขึ้น อันนั้นอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งอะผมเจอกับตัวเลย คือแบบลูกผมเนี่ย
อืม
เมื่อก่อนเวลาเราจะ search หรือเราอะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะพิมพ์ถูกไหม
ใช่
เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเนี้ยเขาจะไม่พิมพ์แล้ว เขาจะกด กด กดเสียงอะ แล้วก็พูดแล้วก็ให้มัน
อืม
search ผ่านเสียง กูเกิลเนี่ยมัน search ผ่านเสียงได้ อะไรอย่างเงี้ย เด็กเดี๋ยวเนี้ยกดพูดอย่างเดียว
อืม
ขนาดจะพิมพ์ตัวหนังสือมันยังกดเลย คือขี้เกียจแบบ
อืม
คือพิมพ์มันต้องนั่งจำนั่งแป้นใช่เปล่า กูคุยกับเพื่อนไม่ทัน อะไรอย่างเงี้ย ก็กดเสียง ผมว่ามัน พอมันเป็นอย่างงี้ปุ๊บ behavior คนมันเริ่มเปลี่ยนด้วย แล้วเทคโนโลยีมันค่อย ๆ ดึงให้คนเปลี่ยน behavior อะ มัน มันก็เป็นเหตุที่น่าสนใจนะ ที่เรื่อง voice มันเริ่มเข้ามารวมถึงที่บอกนะ มันมีพวก Alexa มันมีพวกแบบอุปกรณ์ต่าง ๆ ที่ control ด้วย voice เนี่ยมันง่ายกว่าเดินเข้าไป
อืม
ของบุ๊กอาจจะเดินเข้าไปพูด "ปิดไฟ" อะไรอย่างเงี้ย ปิดแล้ว
อืม เออแล้วของบุ๊กใช้แบบนี้ที่บ้านไหม
อืม
ใช้สั่งด้วยเสียงบ้างไหม?
ผม ผมใช้แค่บางจุดอะพี่ เพราะว่ามัน มันต้องซื้อ device เพิ่ม
อืม
อืม
ก็เลย ก็เลยแบบไม่ได้ใช้ทุกอัน แต่ว่ารู้สึกว่า คือเอาจริง ๆ มัน มันก็ไม่ได้สะดวกขนาดนั้น คือต้องบอกแบบนี้ครับ อย่างสมมุติผมอยู่ชั้น หนึ่ง เงี้ย ผมอยากเปิดแอร์ข้างบนไว้ก่อน เผื่อว่าขึ้นไปได้เย็น ๆ อะไรเงี้ย มันสั่งผ่านเสียงยังไม่ถึงไง ก็ต้องแบบไปสั่งไกล ๆ ก็ต้องใช้ผ่านมือถือเอา ง่ายกว่า อะไรเงี้ย หรือบางทีแบบเรา เราพูด หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะมีเสียงตึ้ง ๆ บางทีก็รำคาญเหมือนกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจผมเซต
อ๋อ
ผมเซตถูกหรือผิดหรือเปล่านะ ก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ใช้เสียงทางบ้านเป็นหลักครับ
ครับ อา แล้วบ้านเก่งเป็นไงครับ?
ผม เออ ผม ผม ของผมไม่มีครับ แต่ผมมี insight หนึ่งก็คือ เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เหมือน เหมือน เหมือนปี ปีนี้แหละครับผม ที่เขาออก Trend ของปี สองพันยี่สิบสอง มาของการทำ เอส อี โอ เนาะ ก็คือการทำแบบคล้าย ๆ แบบ search ให้ติด ติดหน้าแรกเนาะ
อืม อืม
เขาบอกว่า เอ่อ Trend ของการทำ เอส อี โอ ให้คิดถึงเรื่องของการ search แบบ voice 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 search ด้วยอะครับผม ที่แบบใช้เป็นคำศัพท์ที่เป็นภาษาพูดง่าย ๆ เพราะบางทีภาษาพูดกับภาษาเขียนมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
อะไรประมาณเนี้ยอืม
อืม
เช่นสมมุติ
อืม
สมมุติถ้าเกิดภาษาไทยอะ
อา
เราจะพิมพ์คำว่า อ่า ต ตรวจหวยเนาะ แต่ถ้าเกิดภาษา ภาษาพูดอะ ภาษา ฟ ภาษาเขียน ภาษาพิมพ์เขียนตรวจหวย ภาษาพูดแบบเช็กหวย อะไรอย่างเงี้ย
อา
อะไรประมาณเนี้ย มันจะเรื่องของ voice assistant นะครับ กูเกิลเขาก็แนะนำมาเหมือนกัน
ครับเออ
รวม รวม รวมถึง voice assistant นะครับ ผมมี หนังเรื่องหนึ่งที่ที่ใช้แบบเรื่องของ voice assistant เป็นตัวเอกเลยครับแบบเป็นเหมือน Alexa อะไรประมาณเนี้ยชื่อเรื่องว่า
ชื่อ Her
Kimi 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 เอ่อชื่อว่า
ฮะ
Kimi ครับ
Kimi เหรอสะกดไง?
หนังปกหนังปกติใช่ไหม?
อ่า K I M I อยู่ในเอช
เค ไอเอ็ม
บี โอ Go มั้งถ้าจำไม่ผิดอืม
ไอ อ๋อ เอช บี โอ ไม่ได้สมัคร อ๋อ Kimi เหรอ เฮ้ย ผมไม่ผมไม่เคยดูแฮะ
อ๋อเออเห็นแวบ ๆ อยู่ สนุกใช่ไหม?
ดีนะดีนะทำให้เราเห็น use case ของ voice assistant เยอะ
อ๋อ
มาก
Kimi Kimi โอเค
อืม
อ๋อ นึก นึกว่าเรื่อง Her โอเค น่าสนใจ
เออนึกถึงเรื่อง Her เหมือนกัน
เรื่อง Her มันเป็น
ครับ
เอ ไอ ที่ที่แบบมีความรักกับ user ใช่ไหมแต่นี่คือ
อืม
voice assistant เหมือน Alexa หรือเหมือน Google Home เลยครับ
อา
จริง ๆ นึก นึกถึงหนังอีกเรื่องหนึ่ง ไอ้ Blade Runner อะ
อ่ะ
อันนั้น
ประมาณ
เหรอเออ
ที่บ้านพูดแล้วแบบพูดเป็นเอไอ
ต้องกลับไปดูอีกรอบ
พูดกับแบบคอมพิวเตอร์เป็นเอไอ
ครับ
พูดด้วยเสียงอย่างเดียว
ใช่ใช่ เป็น เอ ไอ
อา
อืม
ฉะนั้น เห็น แอบเห็นอย่างหนึ่งเลยว่า ระบบสั่งการด้วยเสียงเนี่ยจริง ๆ แล้ว ทั้งเด็กดีกับเด็กรุ่นใหม่ที่อเมริกาเนี่ย เกิดมาพร้อมกับไอ้ลำโพง Alexa ที่บ้านแล้ว
อืม
ฉะนั้นเวลาเขาพูด
อืม
เขาอะไร เขาสั่งมา เราจะเห็นข่าวบ่อย ๆ ที่แบบเด็กสั่งของมาเต็มบ้านไปหมด หรือแม้แต่พวกแคมเพนโฆษณาที่พยายาม crack พวก Smart Device ในบ้าน อันหนึ่งของ Burger King เก่งน่าจะจำได้เนาะ
อา
ที่แบบโอเคกูเกิล
อืม
อะไรนะที่เซิร์ชหา Whopper ใช่เปล่า แล้วกลายเป็น
อืม
viral ไปทั่วมากจนเขาต้องออกมาแก้ patch ตัวเนี้ยครับ บุ๊กว่าไงครับ ดูเหมือนมีอะไรในใจอยู่
อ๋อเปล่าครับก็เคยได้ยินแบบเคสนี้ที่บอกว่ามันให้เด็กเหมือนสอนเด็กแล้วให้เอาเอาอะไรไปจิ้มกับปลั๊กไฟป่ะเคสที่มีเคสหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อา ใช่ๆ
อ๋อ
ๆ นั่นก็เป็นเรื่องที่เขาต้อง ต้องระวังเหมือนกันนะครับ คุณธนิต ธานิ ธนิธิดาบอกว่า สั่งด้วยเสียงดูเหมาะกับผู้ บุ เหมาะกับผู้สูงอายุกับเด็กมากกว่า เวลาพิมพ์น่าจะลำบาก จริง ๆ แล้วผมอาจจะแชร์แบบนี้
อืม
ด้วยประสบการณ์การใช้ Voice Interface ของเรายุค ลุก ยุคแรก ๆ อะ ยุค Siri ยังไม่ฉลาดอะ เราอาจจะมี Experience ที่ไม่ดีในวันนั้น แต่วันนี้ลองไปใช้ดู มันมีความฉลาดขึ้นค่อนข้างเยอะ แต่รู้สึกว่าตัว Google Assistant เนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจภาษาไทยได้ดีกว่า
ใช่
นะครับ ก็เลยมองว่าไอ้ตัวนี้แหละจะเป็น Game Changer จะเป็น คีย์สำคัญของ Quantum Marketing แหละ เพราะว่า
อืม
เราไปอยู่ไหนเราสั่งก็ได้ ถ้าเกิดเหมือนที่บุ๊กบอก ถ้าเกิดบุ๊กเชื่อมลำโพงข้างล่างอีกทีนึง ให้มันสั่งข้างบนได้อย่างเงี้ย
อืม
เราก็สามารถสั่งเปิดแอร์ชั้นบน มันก็ต้องเข้าใจบริบทว่าชั้นบนในที่นี้คืออะไร หรือบุ๊กอาจจะ naming มันไว้ก่อนว่านี่คือแอร์ที่อยู่ในห้องของ
อืม
ห้องนอนอีกทีนึงอย่างเงี้ย มันก็จะทำงานต่อได้นะครับ
ครับ